สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมอันนี้ช่างครับสวัสดีครับผมช่างใหญ่นะครับ นี่ที่จะบันดาล เขาเรียกอะไรครับความสุขให้กับทางบ้านนี้ครับผม
ครับ
ครับช่างปิ่นครับผมถ้ามีอะไร สนใจนะครับหรือต้องการอยากจะให้ไปสร้างบ้าน
ช่างมาช่างบ้าน ต่อเติมทุกอย่าง
ต่อเติมทุกอย่างในบ้านนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพนี้ต่างจังหวัดก็รับนะครับราคาถูกนะครับคุณภาพดี
อ่า
เนาะ
ครับครับครับ
นะครับไว้ใจได้นะครับเชิญเลยนะครับผม
ครับ
ครับติดต่อเบอร์โทรนะครับ 086 057 9851 ครับ นะครับดูนะครับตอนนี้ก็ เจาะ นะฮะเพื่อจะทำฐานนะครับไว้ยึด เสา นะครับเสาหลังคานะเพื่อป้องกัน น้ำซึมหรือป้องกันฝนตกลงไปที่ดาดฟ้าครับเพราะว่าดาดฟ้าเนี่ยอายุนานแล้วครับประมาณ น่าจะ30 ปีได้แล้วนะครับผม พอทำฐานเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตัด เสานะครับซึ่งเป็นเสาเหล็ก นะครับแล้วก็ ตัด เขาเรียกเส นะเป็นคานบน นะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่โดยที่เพราะ ช่าง นะผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดนะฝีมือ เนียบมากนะครับเนียบมาก นะครับต้องเป๊ะจริงๆครับถ้าเกิดไม่เป๊ะก็จะมีปัญหาครับผม ครับตอนนี้ก็กำลังวัดอยู่ครับ เห็นไหมครับต้องวัดให้เนียบจริงๆนะครับต้อง เรียกว่ามากไป น้อยไปก็ไม่ได้ครับเพราะเวลาจะมุงหลังคาแล้วเนี่ยนะครับก็จะ ขาดจะเกินนะครับก็จะ ต้องรื้อใหม่ครับนะครับช่างใหญ่นะครับจัดการเลยครับเนี่ย โอ้โหมือนิ่งมาก เป๊ะจริงๆ นะ
ตัวนั้นมันตัดไม่ได้มันยาว
ยาวถึงจะยังไงก็ผู้มีประสบการณ์ไม่ได้หรอกครับ โอ้ย นิ่งจริงมือ
บาทำบากัน
ครับ
นะวะ
พอตัดเสร็จตัดบาเสร็จเรียบร้อยก็จะมาเริ่มตั้งเสาครับพอตั้งเสาเสร็จสภาพนะครับก็จะเริ่ม วาง เสครับนะหรือวางคานครับผม ตอนนี้หลังจากตัดเหล็กเสาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็วางคานนะครับ อันนี้เขาเรียกคานใช่ไหมครับ อ๋อเส อ๋อวางเสครับ นี่ กำลังเชื่อมอยู่ครับ ปักทั้ง4เสาเลยนะต่อไปก็น้ำคงไม่รั่วแล้วครับฝนตกอ่ะ นี่อุปกรณ์ นี่เริ่มวางแล้ว ครับตอนนี้กำลังเชื่อมอยู่นะครับกำลังออกอยู่ ดูสภาพครับดูสภาพภายในนะครับ ใต้ดาดฟ้าครับ ซึ่งดาดฟ้านี้ คือปูนเนี่ยมันหมดอายุเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยจำเป็นเนี่ยนะครับที่ต้องทำหลังคาเห็นไหมครับเละเทะ ดูไม่จืดเลยครับ ดูไม่จืดเลย เห็นไหมครับ น้ำรั่วครับ ข้างหลังเลยครับ เห็นไหมครับ เสียหายมาก โอเคนะครับผมมันมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องทำหลังคาบนดาดฟ้า นะเพื่อที่ไม่ให้ฝนมันสาด นะครับหรือฝนมา ท่วมที่ดาดฟ้าแล้วก็ซึมนะครับผ่านปูนดาดฟ้านะครับลงมาข้างล่าง นะครับ เนาะ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะ รายงานนะครับพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม ให้กับคลิป นะครับของ ลุงพันธ์บ้านสวนด้วยนะครับขอบคุณครับ